เปิดหัวด้วยดาร์บี้สุดเดือด วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สองนาฬิกา คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับชมทางโมโนแม็กซ์ ขุนค้อน เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดรังรับมือ สิงห์บลู เชลซีศึกแห่งศักดิ์ศรีลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่แฟนบอลรู้ดีว่าไม่มีคำว่าเบา ทั้งสองทีมกำลังลุ้นเก็บชัยเพื่อขยับอันดับในตาราง เชลซีตั้งเป้าคว้าชัยชนะนัดแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ด้วยการเผชิญหน้ากับเวสต์แฮมในวันศุกร์นี้ทีมของเอนโซมาเรสกาหวังจะกลับมาอีกครั้งหลังจากเสมอกับคริสตัลพาเลซแบบไร้สกอร์ในเกมเปิดฤดูกาลเดอะบลูกลับดูขาดความดุดันในแนวรุกและไม่สามารถฝ่าแนวรับของพาเลซที่มีวินัยไปได้ ดังนั้นการเผชิญหน้ากับเวสต์แฮมจึงเป็นโอกาสอันดีที่จะเก็บสามแต้มแรกในทางกลับกันความกังวลที่เพิ่มมากขึ้นในลอนดอนตะวันออกหลังจากที่เวสต์แฮมพ่ายแพ้ต่อซันเดอร์แลนด์ทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นมา สามต่อศูนย์ ทีมของเกรแฮมพอตเตอร์ดูขาดความต่อเนื่องและขาดการต่อสู้นำไปสู่การคาดการณ์ตั้งแต่ต้นว่าพวกเขาอาจถูกดึงเข้าสู่การต่อสู้เพื่อหนีตกชั้น หลังจากพลาดเกมเปิดสนามของเชลซีเนื่องจากอาการบาดเจ็บโทซินอาดาราบิโอโยยังคงต้องรอผลแม้ว่าอาการบาดเจ็บจะถูกระบุว่าเล็กน้อยมากโรเมโอลาเวียยังคงต้องรอผลการแข่งขันเช่นกันเลวีโคนวิลต้องพักรักษาตัวเกือบทั้งฤดูกาลเนื่องจากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้านิโคลัสแจ็กสันกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งหลังจากติดโทษแบนเวสต์แฮมอาจต้องขาดเอสันอันวาเรสซึ่งมีรายงานว่ากำลังจะย้ายออกจากทีมและใกล้จะย้ายไปร่วมทีมเฟเนบาเชคริเซนซิโอซัมเมอร์วินใกล้จะกลับมาลงสนามจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังแต่คาดว่าแมทเทอร์มันเซนจะและยังคงทำหน้าที่เฝ้าเสาต่อไปเชลซีคงไม่มีโปรแกรมไหนที่ดีไปกว่านี้อีกแล้วที่จะคว้าชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลนี้